วุ้นเส้นตรากิเลนคู่ สำหรับนักร้องคนต่อไปเป็นใครครับน้องแมงมุม
เธอเป็นสาวสวยค่ะ บอกว่ามาถึงรอบชิงชนะเลิศได้เนี่ยก็ไกลเกินที่หวังแล้วค่ะ แต่ยังไงก็ตามหลังจากนี้นะคะ เธอก็สู้ไม่มีถอยกับน้องจ๋าค่ะ
น้องจ๋าครับ
สวยทั้งรูปนะคะ เสียงก็เพราะด้วยนะคะ หนู perfect มากๆเลยค่ะ ลูกเก่งค่ะ
เ
พี่ว่านชอบเวลาลากโน้ตยาวๆมาแล้วก็ยังเก็บเอาไว้ vibrate ต่อได้อีก
และคะแนนที่น้องจ๋าได้คือ 80 คะแนน สำหรับสาวน้อยผู้นี้เธอมากับความใสครับ มาพบกับน้องจ๋า
เหนื่อยและท้อเหลือเกินรู้ไหม หมดแรงจะสู้ต่อไป แล้ว คลื่นลมยิ่งโถมเท่าไร เสียงหัวใจยิ่งแผ่ว หมดแล้วไม่เหลือใครนอกจากเธอ เธอเป็นเพียงสิ่งเดียว เป็นเหมือนไม้หลักสุดท้าย ให้ฉันได้กอดได้พัก หายใจ มีเพียงเธอผู้เดียว ที่ฉันมอบหัวใจ รักเธอเหลือเกิน และรักยิ่งกว่าสิ่งใด อย่าจากไปไหน โปรดอยู่กับฉัน ชีวิตของฉัน ฝากไว้ ในมือ ของเธอทุกๆนาที ที่ยังหายใจ บอกว่าฉันมีเธอ ขาดเธอไปสักคน จะทนอยู่อย่างไร ไม่รู้ จริงๆ
น้องจ๋า คิดว่าเรามีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ในเวทีนี้ไหม
ก็คิดนิดหน่อยค่ะ
คิดนิดหน่อย
แต่ว่าไม่ใส่เต็มร้อยค่ะ เพราะทุกคนเก่งหมดเลยค่ะ
เอาละครับมาฟังคอมเมนต์กันเลยเริ่มที่พี่ว่านครับ
ทำได้ดีขึ้นกว่าครั้งที่แล้วที่เราเจอกันเยอะเหมือนกันนะครับ สมาธิดีร้องใช้ได้เลยนะครับ
ถือว่าสมบูรณ์ในเพลงของมันนะคะ จะมีแค่ท่อนขึ้นหัวมาคำแรกที่ต่ำไม่ลงแค่นั้น
ถ้าเกิดว่าให้คอมเมนต์อีกสักนิดนะคะน้องจ๋าพี่อยากให้หนูเล่นกับคนด้านข้างบ้างค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วโฟกัสเนี่ยมันมาอยู่ด้านหน้าฝ่ายเดียวเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พี่สุครับ
ขึ้นหัวมาเนี่ยพี่นึกถึงอะไรรู้ไหมโอ้เด็กคนนี้ทำไมไม่เอาเพลงของพี่สรัญญามาร้องพี่ว่าถ้าหนูเลือกเพลงของสรัญญาสุขสนตวัฒน์มาร้อง จะเพราะมากยิ่งกว่านี้อีกแน่ๆ
เสียงเขา
ใช่เสียงเขาคล้ายมากเสียง
จ๋าเข้าไปใหม่ไปแล้วออกมาใหม่ไปลูกไป
โอ้ยร้องไปแล้ว
อ๋อเหรอออกมาได้
พี่ยิ่งครับ
ครับน้องจ๋าจ๋าเสียงหวานแล้วก็กังวาน แล้วเวลาร้องสูงนี่เขาร้องสุดมากเลยนะ
เราต้องขอชมในความแกร่งของน้องจ๋า ถ้าเกิดพี่ตั๊กเป็นจ๋านะ แล้วร้องต่อจากใบเตยเมื่อสักครู่นี้ เป็นไปไม่ได้เลยนะที่พี่จะร้องได้อย่างจ๋าเนี่ย เราควรจะต้องมีแกว่งมีอะไรมีแบบเสียเซลล์ไปบ้าง เพราะว่าคนที่ร้องก่อนเราเนี่ยเขาทำไว้แบบเต็มร้อย แต่พี่ดูแล้วจ๋าไม่เป็นอย่างนั้นเลยค่ะลูก หนูมีสมาธิมีสปิริตที่จะแสดงออกมาแบบเต็มที่ ตรงนี้พี่ตั๊กนับถือหนูตรงนี้มากเลยนะคะ
และนี่ก็คือน้องจ๋านะครับ เป็นกำลังใจให้เธอด้วยครับ